วัดไร่ขิงในนามของเรืออินทณัฐเป็นรอบชิงชนะเลิศเที่ยวที่หนึ่งเจอกับเรือพรนารายณ์จากจังหวัด ราชบุรีเที่ยวนี้ใครปวดใครเบียดใครเสียดใครตีต่างคนต่างอัดต่างคนต่างปัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างตีตีน้ำกระจุยกระจายไปเพิ่มผุนตลบกลมน้ำดูกันได้ไม่ออกบอกกันได้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพราะว่าตอนนี้อินทณัฐเริ่มเปิดแรงๆแล้วจะแซงขึ้นมาแล้วพรนารายณ์ว่ายังไงพรนารายณ์ผ่านมาก็เมื่อเยี่ยวเยี่ยวขึ้นมาแล้วต่างคนต่างบดต่างคนต่างปีแล้ว
แล้วว่าแล้วเที่ยวนี้เอาแล้วว่าเรือชิงชนะเลิศเที่ยวนี้เที่ยวว่าจะกันไปท้องถิ่นว่าในนามอินเตอร์เน็ตบอกกันอยู่ร่องน้ำแดงไปไปเริ่มจะเกียรติกายแล้วเอาแล้วไปเที่ยวนี้อินเตอร์เน็ตบอกว่าได้หน้านำมาเล็กน้อยในนามของพรนารายณ์พรนารายณ์ไปไปเริ่มจะเกียรติกายแล้วดูว่าเที่ยวนี้ในนามของอินเตอร์เน็ตนำมาแล้วนำมาแล้วนำเล็กน้อยเล็กน้อยในนามของว่ายังไงพรนารายณ์เริ่มขยโยกเริ่มบดเริ่มเบ็ดเริ่มบดเริ่มเบ็ดเริ่มจะเกียรติกายเริ่มจี้ติดมาแล้ว
200 เมตรพ้นไปครับทั้งคู่เรียกว่าจะใช้น้ำมันตาเต่าหรือว่าตากระต่ายแต่ว่าคู่นี้เห็นแล้วมันสูสีไว้เรียกว่าคนดูบอกสะใจสะใจนะครับคู่นี้เรียกว่าต่างบนต่างมีต่างซับต่างอัดเรียกว่ามีเกียร์ใส่เกียร์มีออโต้ใส่ออโต้มีเทอร์โบใส่เทอร์โบปอดวาวใส่ twin cam แล้วก็ติดอินเตอร์ตะเบิดตะเบอร์ไปเลยเจ้าไหน
ระเบิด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 ที่ว่าน้ำมาบาดทุ่งเลยเที่ยวนี้ลองน้ำแดงอินทนัทพายแหลงแสงอินน้ำมาโขนโขนฝ่าแล้วที่ว่าน้ำตลอดปลอดภัยหรือไม่แต่นี้รอดปลอดภัยหรือไม่ได้ทีพอนารายณ์นารายณ์หมดไปเลยพี่ตีจี้มาแล้ว
ดูที่ว่าจะไล่บทไล่วีจะจี้ทันไม่ทันในเมื่อเรือเจ้าภาพพายเก่งอยู่หน้าหัวกันในบ้านตัวเองในน้ำอินทนัทวัดไร่ขิงเริ่มหนีมาบานมาเลยละโวยดูไม่ออกมองไม่ได้ดูที่ว่าพรอะไรพรอะไรหัวเทียนบอดไฟตันน้ำมันช็อตน็อต
เอาละเว้ยสุดท้ายอินทนัทหนีลอยหน้าลอยตาขึ้นมาแล้วอินทนัทอยู่ล่องน้ำแดงหนีลอยหน้าขึ้นมาแล้วเอาเลยอินทนัทบอกว่าเดี๋ยวนี้ผายแบบสบายๆขึ้นมาแล้วตามที่ไม่ได้พรอะไรพรอะไรเห็นว่าตัวเองตกเป็นรองได้เล็กน้อยก็ปลดเกียร์ว่างปล่อยให้อินทนัทไหลไหลเข้าเข้าเส้นชัย
ครับและกรรมการ
คณะกรรมการตัดสินให้เรือล่องน้ำแดงเรือในร่องน้ำแดงครับอินทนัท
ครับเป็นฝ่ายชนะไปครับในเที่ยวแรกรอบชิงชนะเลิศประเภทภายในท้องถิ่น
ครับนะครับ